ในยุคที่เกษตรกรไทยต้องเผชิญกับความท้าทายด้านต้นทุนการผลิต ราคาผลผลิต และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นายสุดดินซาซาเกษตรกรจากบ้านท่าเรือหมู่ที่ 7 ตำบลบางเป้า อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้จนประสบความสำเร็จ ด้วยการทำเกษตรผสมผสานที่มีกิจกรรมทั้งด้านพืช ปศุสัตว์และประมง เพื่อเป็นอาหารบริโภคภายในครัวเรือน มีเหลือแบ่งปันในชุมชน และมีพอสำหรับสร้างรายได้ให้กับครอบครัว บนเนื้อที่ 11 ไร่ประกอบด้วยการทำสวนปาล์มน้ำมัน ปลูกไม้เศรษฐกิจ ไม้ผล พืชผักสวนครัวบนเนื้อที่ 9 ไร่ เลี้ยงแพะ 100 ตัว โค 40 ตัว กระบือ 8 ตัว แกะ 7 ตัว และไก่พื้นเมือง 40 ตัวบนเนื้อที่ 1 ไร่ ขณะเดียวกันก็ยังได้เลี้ยงปลานิล ปลาทับทิม ในสระน้ำโคกหนองนาโมเดล เพื่อเป็นอาหารบริโภคในครัวเรือนและแบ่งปัน รวมทั้งได้ติดตั้งโซลาร์เซลล์สำหรับสูบน้ำรดน้ำต้นไม้และพืชผักในแปลง ซึ่งกิจกรรมประมงและบริเวณที่อยู่อาศัยเนื้อที่รวม 1 ไร่ นายสุดดินซาซาได้ศึกษาหาความรู้และจัดการฟาร์มที่มีระบบการป้องกันโรค และการเลี้ยงสัตว์ที่เหมาะสม จนได้มาตรฐานฟาร์ม GFM จากกรมปศุสัตว์ รวมทั้งได้อบรมพัฒนายกระดับตนเองเป็นผู้ประกอบการ ทั้งเป็นผู้ผลิต แปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและจำหน่าย โดยได้มีการแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย เช่น น้ำพริกเนื้อแพะ แกงแพะ ซึ่งมีการวางแผนแปรรูปแกงแพะแช่แข็งวางจำหน่ายในร้านสะดวกซื้อ นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากน้ำนมแพะ สบู่นมแพะ โลชั่นนมแพะ เกลือสครับผิว โดยจำหน่ายโลชั่นและสบู่นมแพะให้ผู้ประกอบการโรงแรมในจังหวัดกระบี่ และจำหน่ายเกลือสปาขัดผิวนมแพะให้กับผู้ประกอบการร้านสปาจังหวัดชลบุรี รวมถึงการจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ผลงานของนายสุดดินซาซาได้รับการยอมรับในระดับประเทศ และมีรางวัลการันตีมากมายอาทิ รางวัลชนะเลิศการประกวดผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากน้ำนมแพะ ในงานแพะแห่งชาติปี 2562 รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การประกวดกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนผู้เลี้ยงแพะดีเด่นระดับเขต งานแพะแห่งชาติครั้งที่ 18 ได้รับรางวัลเกษตรกรดีเด่นสาขาอาชีพเลี้ยงสัตว์ระดับจังหวัดเป็นต้นนายสุดดินซาซายังเป็น Young Smart Farmer ต้นแบบ และเป็นศูนย์เครือข่ายศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรหรือสปก.อำเภอกันตัง ด้านปศุสัตว์ รวมทั้งเป็นศูนย์เครือข่ายโคกหนองนาโมเดลอำเภอกันตัง เป็นตัวอย่างในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการลดต้นทุนการผลิต และสร้างมูลค่าเพิ่ม นอกจากนี้ศูนย์เครือข่ายสปก.ของนายสุดดินซาซา ยังเป็นสถานที่ฝึกอบรม โครงการฟื้นฟูพัฒนาศักยภาพให้กับลูกหนี้พักชำระหนี้ของธกส.
โดยผลงานได้รับการเผยแพร่ในสื่ออย่างกว้างขวาง รวมถึงช่อง YouTube ของมาร์ควีน นักท่องเที่ยวและยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันที่มีชื่อเสียง นอกจากนี้ผลงานยังได้รับการเผยแพร่ไปยังต่างประเทศ โดยมีคณะทูตปากีสถานประจำประเทศไทย และหอการค้าปากีสถานไทย และคณะผู้ศึกษาดูงานจากประเทศตุรกี เดินทางมาเยี่ยมชมและศึกษาการทำเกษตรแบบครัวเรือน การแปรรูปอาหาร นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เช่นมาเลเซียและอินโดนีเซีย เดินทางมาศึกษาดูงานการเลี้ยงแพะ การให้อาหารด้วยสมุนไพรใกล้บ้าน เพื่อเสริมภูมิคุ้มกันโรค เพื่อนำไปเป็นแนวปฏิบัติ และมาร์ควีนยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันชื่อดัง ได้เผยแพร่การแปรรูปเนื้อแพะเป็นอาหารสูตรปากีสถาน ซึ่งโด่งดังไกลไปยังต่างประเทศด้วย